มาสนุกสนานกับทางลูกทุ่งมหานครนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ 18 ธันวาคมก็จะมีงานเป็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
ครับ
ในชื่อ รวมพี่น้องร้องเพลงพ่อนะคะ
ครับ
บรรยากาศตอนเช้าเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะ ให้คุณผู้ชมได้ไปดูภาพก่อนนะคะ มีพิธีสงฆ์ค่ะ
ก็ทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลนะครับนี่นะฮะแฟนๆรายการดีเจศิลปินนะครับก็เริ่มมากันแต่เช้าหน้าตึกที่เราออกอากาศรายการเราเลยนะครับผอ.
ค่ะ มาที่อสมทเลยนะคะวันนี้
วสุเลือดจัญญานะครับผอ. สถานีวิทยุ
ค่ะ
เนี่ยครับแฟนๆมาแต่เช้าจริงๆนะ วันนี้นะครับได้ทำบุญด้วย นะครับพี่ศิรินทานิยากรแล้วก็ดีเจหลายๆท่านนะฮะอันนี้ภาพเมื่อเช้าที่ผ่านมา
พี่สินทา
นี่นะครับ ถวายภัตตาหารพี่ปูโลกเบี้ยวนะครับ
ค่ะ
ผอ.หนูนาจาก FM 90
9
99 ใช่ไหม
ค่ะ
FM 96 96.5
ค่ะ
99นู่นเขากีฬา
อ๋อแกย้ายไปเรื่อยนะคะ
บิ๊กแป๊ะนู่นน่ะ 99
<laughs> อ๋อใช่ ก็อนุโมทนาบุญกันนะคะ
ครับ นี่ตอนเช้านะฮะ
ส่วน
ส่วนบรรยากาศล่าสุดเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ผมก็ ไปดูในหลายจุดหลายที่นะครับเพราะว่าเขามีทั้งกิจกรรมบริจาคเลือดนะฮะตรวจสุขภาพฟรีนะมีบริจาคเลือดมีตรวจสุขภาพฟรีมีตัดผมฟรีมี
ค่ะ
สอนอาชีพนะครับ
อ๋อ
เปิดตำแหน่งจัดหางานใครอยากจะได้งานได้การนะฮะ
เอกสารต้องเอามาด้วยผอ.
เบื่อหน้า เจ้านายคนเก่าสมมตินะ
เหมือนนะผอ.
เบื่อหน้าพอเบื่อหน้าเจ้านายคนเก่าอยากหางานใหม่ก็มางานนี้ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ย้ำสถานที่คือที่นี่เลยนะคะช่อง9อสมทเลยนะคะที่ลานหน้าตึกปฏิบัติการนี่เองนี่เสียงยังดังครึบๆอยู่เลยนะ
ครับ เดี๋ยวไปดูกันฮะบรรยากาศเป็นยังไงครับเชิญฮะ
ค่ะ
เอาละครับแฟนๆลูกทุ่งมหานครนะฮะวันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประจำปีนะครับวันที่18นี้นะฮะเรียกว่าโอ้โหบรรยากาศนี่มากันตั้งแต่เช้าไหนขอเสียงชาวลูกทุ่งมหานครหน่อยแล้ว ดังมากนี่นะครับ เดี๋ยวจะได้พบกับคอนเสิร์ตนะฮะเวทีอลังการงานสร้างจากลูกทุ่งมหานครนะครับวันนี้ศิลปินมามากมายนะครับโอ้มาเป็นร้อยเลยนะฮะนอกจากศิลปินที่จะมาสร้างความบันเทิงให้กับท่านผู้ชมนะครับทางด้านนี้นะฮะก็จะมีบูธต่างๆมากมายนะครับที่มีทั้งอาหารแจกฟรีนะครับแล้วก็สินค้าต่างๆของที่ระลึกจาก FM 95 ลูกทุ่งมหานครอยู่ทางด้านนี้นะฮะ แล้วก็ผู้สนับสนุนต่างๆมีบูธเต็มไปหมดเลยนะครับทางด้านนี้นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้ของฝากอะไรตัวนี้อะไรของขวัญปีใหม่นะครับแวะมาได้และที่สำคัญก็สามารถที่จะมาลุ้นรางวัลนะครับของศิลปินแล้วก็นักร้องรวมทั้งดีเจลูกทุ่งมหานครได้ที่นี่แบบฟรีๆด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ มากันตั้งแต่เช้าจริง ๆ เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างมานานหรือยังฮะ
มาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
มาจากไกลไหมครับ
มาบางนาค่ะ
มาจากบางนาคุณพี่มาจากไหนครับ
มาจากบางนา
มาจากบางนาเป็นแฟนลูกทุ่งมหานครมานานหรือยัง
นานแล้วครับ
นานแล้วกี่ปีไหนไหนใครกินเป็นมานานที่สุดกี่ปี
12 ปีแล้ว
2 ปี 12 ปีปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่ของลูกทุ่งมหานคร 12 ย่างเข้าปีที่ 13 แล้วนะครับน่ารักมากเลยนะครับเขามีกิจกรรมอื่นๆด้วยนะครับการบริจาคโลหิตนะฮะแล้วก็ตรวจสุขภาพฟรีเดี๋ยวจะพาเข้าไปในอาคารนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาตรวจสุขภาพมาบริจาคโลหิตมาทำบุญเนี่ยนะฮะรีบแวะมาเลยนะครับ
การเมืองเศรษฐกิจสังคมเชิญท่านมาชมหน้าจอ
และจุดนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งอยู่ที่นวนครแต่ว่าวันนี้มาจัดให้เห็นให้ดูในงานด้วยนะครับเป็นเรื่องราวของการสะท้อนนะครับชีวิตของการเกษตรหรือว่าการทำเกษตรนี้จะเป็นอย่างไรอะไรต่างๆนะครับแวะมาชมได้นะฮะนอกเหนือจากนั้นใครที่อยากจะทำบุญวันนี้นะครับมาที่เคาน์เตอร์ของโรงพยาบาลราชวิถีนะครับสามารถบริจาคโลหิตนะครับบริจาคอวัยวะได้ส่วนใครที่อยากจะตรวจสุขภาพนะครับไปที่เคาน์เตอร์ของโรงพยาบาลลาดพร้าวนะฮะวันนี้เขามาตรวจสุขภาพให้ฟรีนะครับใครที่อยากจะมีงานทำใหม่ๆนะฮะเบื่อหน้าเจ้านายคนเดิมนะครับก็ไปที่บูธกรมการจัดหางานนะครับเขามีบูธนะฮะมีตำแหน่งงานให้เลือกมากมายนะครับหรือใครอยากจะฝึกอาชีพนะฮะศูนย์ฝึกอาชีพของกทมที่สวนลุมพินีนะครับก็มาอบรมให้ด้วยวันนี้เรียกว่าครบครันนะครับทั้งอาชีพทั้งความบันเทิงความสนุกสนานจากลูกทุ่งมหานครบนเวทีแล้วก็การทำบุญต่างๆด้วยนะครับ ผู้ข่าวเสาร์อาทิตย์ผู้ข่าวเสาร์อาทิตย์ ผู้ข่าวเสาร์อาทิตย์ผู้ข่าวเสาร์อาทิตย์ ผู้ข่าวเสาร์อาทิตย์ผู้ข่าวเสาร์อาทิตย์
เอาละค่ะคอนเสิร์ตจะมีตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืนนะคะ
นี่เมื่อกี้แฟนๆเขาถามหาคุณกันลืมเลยบอกคุณรัชนีหายไปไหน
มาช้าเดี๋ยวเจอกันค่ะนะคะวงกัมพูรัชนีขึ้นตอน 3 ทุ่มตรงนะคะก็เล่นกันชั่วโมงเต็มเลยค่ะอิ่มแน่นอนนะคะ
แล้วใครอยากจะ